เมื่อป้าข้างบ้านเอาป้ายมาติด มึงขโมยเอาไปให้พ่อมึงกินเหรอ วันต่อมา ถ้าพ่อกูไม่ได้กิน มึงก็ไม่ได้กินเหมือนกันละป้า ภาพนี้ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย นี่คือหมาของฉัน ส่วนนี้ก็ซีเรียลรสหนังหมา โอ้ไม่ภาพมันก็คล้ายกันซะด้วยนะ น่าจะเอาหมาไปทำซีเรียลนะเนี่ย เมื่อคุณเป็นคนที่ว่างเกินไปช่วงนี้ปิดเทอมแล้วว่าง มานั่งถักมาม่าเล่นดีกว่า ตอนนี้ถักได้มาครึ่งชุดแล้ว จบปิดเทอมยาวนี้ น่าจะครบชุดพอดี แล้วทุกคนล่ะครับ ช่วงปิดเทอมนี้ทุกคนจะไปทำอะไรกัน อย่าลืมคอมเมนต์ทีนะฮะ ส่วนผมเหรอทำงานทั้งวันครับ แต่น้องๆก็จะได้ดูคลิปไง <laughs> ขายเอาบิทริกมือ 3 ราคาแสนประหยัดเพียง 199 บาท ทุกคนไม่เชื่อใช่ไหมว่าเป็นของจริง นี่เลยผมแปลงร่างโชว์ ผมว่าเขาจะไม่เชื่อเพราะไม้เซลฟี่กันไฟนะพี่ เออว่ะกูลืมคิดจุดนี้ ได้โปรดเชื่อกูเถอะ กูจ่ายรายเดือน Photoshop 3,000 เลยนะเนี่ย นี่คือความรู้ที่ผมได้จากการเรียน ไม่เหลืออะไรเลยแหลกสลายลงไปกับตา ในหัวสมองไม่มีอะไรครับ มันว่างเปล่า ความรู้ทั้งหมดที่ได้จากครูมา ผมให้คืนครูไปแล้วครับ ถ้ากลัวผีให้ใส่พระมานี่เลยหลวงพ่อสักบัตรเลยผมกลัวผีอยู่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ใส่พระแบบนี้เขาให้ใส่พระเป็นสร้อยลูกไม่ใช่ใส่เดียวกับพระ ที่กูอยู่เขาเรียกกุฏิแต่ถ้ามึงอยากไปสู่สุคติก็เข้ามาถ้าไม้ตายจระเข้ฟาดหางชินบัญชรว่าแล้วทำไมกลัวผีต้องใส่พระ ผมหลังจากพาแฟนไปช้อปปิ้งได้แค่แป๊บเดียวเฮ้ยเดี๋ยวเงิน 5,000 กูหายไปไหนวะทำไมมันเหลือแค่นี้เดินจะไม่ถึงชั่วโมงเลยเงินหายไปหมดแล้วเหลืออยู่105 บาทนี่แหละครับใครที่มีแฟนแล้วพาแฟนไปช้อปปิ้งคุณก็จะโดนดูดตังไปแบบนี้แหละครับบนซองเขียนว่า
แกะตรงนี้นะฉีกลงไปแบบนี้ก็จะกินได้เลย
ไหนกูลองแกะตับ
โดไม่พระเจ้าเกลียดกูเป็นพิเศษสุดท้ายกูก็ต้องหากรรไกรมาตัดอยู่ดี
และทุกคนล่ะครับใช้ปากกัดหรือว่าฉีกตามป้ายคอมเมนต์มาบอกทีนะครับส่วนผมเหรอ
ใช้มีดอิโต้สับเลย
นี่คือวันพีซงบน้อยสุดๆ no ลูฟี่กู no ลูฟี่กูเป็นโปลิโอไปแล้ว no โอ้ไม่นะซันจิกูนึกว่าอาแปะขายถั่วหน้าตาเหมือนคนขายประกันเลย <laughs> โซโลกูดูว่าโจร500แถวบ้านมึงถืออะไรถือว่าข้าวหลามไหมเหรอโอ้ไม่ชอปเปอร์กับอูซบกูหน้าตากลายเป็นแรงงานต่างด้าวไปแล้ว <laughs> ครูให้ศูนย์กับผมฮะครูทำอะไรนะผมได้ส่งรถครูเข้าศูนย์
อ่าฮะ
อย่าหวังว่าครูจะได้ขี่รถดีๆถ้าครูให้ศูนย์ผมผมก็ให้ศูนย์ครูเหมือนกันเมื่อผมบ่นว่าอยากซื้อของอะไรบางอย่าง Google กับ Facebook เอาละแอบฟังมาหน่อยละกันไหนดูซิว่ามันอยากซื้ออะไรกูจะได้แสดงโฆษณาให้มันซื้อกับแพลตฟอร์มพวกกูไม่นะ Facebook กับ Google มันแอบฟังเราอยู่ทุกคนมันอ่านใจเราอยู่แบบผมอยากซื้อคีย์บอร์ดใหม่อะไรเงี้ยแล้ว Facebook มันก็ขึ้นโฆษณาคีย์บอร์ดขึ้นมาทันที Facebook มันอ่านใจเราได้นี่คือวิธีของโค้ชที่ให้คำปรึกษาด้านความรักบอกให้เราไปสารภาพรักเหรอไม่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 แอบชอบไปเรื่อยๆจนเขามีแฟนใช่ใช่แบบนั้นแหละเพื่อนเดี๋ยวต้องดูก่อนว่าเขามีแฟนหรือเปล่าถ้าเขาไม่มีแฟนเขาก็ไม่เลือกนายอยู่ดีเพราะนายเป็นแค่พี่น้อง โนนี่มึงเป็นโค้ชความรักจริงหรือเปล่าเนี่ยทำไมมึงชอบทำให้กูอกหักวะ
กินส้มยังไงให้มีศิลปะ
ศิลปะขั้นเทพเลยกูตั้งอาหารเป็นเสาไฟฟ้าเลยเมื่อคุณสั่งข้าวไข่คนแล้วได้ยินเสียงผู้ชายกรีดร้องอยู่หลังร้าน
ช่วยกูด้วยอย่าทำกู
ฮะกูสื่อสารอะไรผิดไปเนี่ยกูอยากกินข้าวไข่คนไม่ใช่คนคอควายแต่เป็นคนขอไข่กูว่าหลังครัวเนี่ยมันจกไข่กันแน่นอน
อย่าจกไข่กูเลยขอร้อง
เพื่อนมึงไปแว้นวันก่อนเป็นไงบ้างวะ โดนจับเพื่อนตอนขี่ไปก็ขี่ไปด้วยรถตัวเองแต่ตอนกลับกูโดนแบกขึ้นรถส่งสอนอทันทีเลยมันเพิ่งเริ่มต้นเออใช่มันเพิ่งเริ่มต้นจริงๆด้วยกำลังจะสตาร์ทออกตัวเลยคุณคิดว่าระหว่างมันกับผึ้งอันไหนจะชนะคอมเมนต์บอกทีนะครับส่วนผมคิดว่าผึ้งนะชนะเพราะมันเดินไม่ได้นี่คือเหล่าวีรบุรุษที่กอบกู้กรุงศรีเอาไว้ พวกเราเหล่าท่านศาสดาจะปกป้องกรุงศรีไว้ให้ลูกหลานของเราสามคนแต่พอเข้าใจได้แต่ไอ้ทอมนี่มึงมาได้ยังไงวะเนี่ยเอาน้ำทอมสักป๋องไหมพี่โดกอบกู้กรุงศรีด้วยทอมเรียนท่านเจ้าของรถม้าและรถสามล้อโปรดทราบคาดว่าจะมาด้วยกันนะครับกรุณาเคลื่อนย้ายรถของท่านโดยด่วนโนน่าจะเป็นเด็ก5 ขวบที่ขับมาซื้อไอติมในเซเว่นดอดเข้าที่เข้าทางน่ารักเชียวเย็นไข่ใส่สบาย กางเกงใน GQ เย็นไข่ใส่สบายจริงแน่เหรอใส่ทีบี overclock ไข่กันเลยทีเดียวคลิปของชายคนหนึ่งผมจะเดินเข้าร้าน KFC จนกว่าจะเจอคนดำคลิปความยาว14 วินาที โนคลิปจบไวมากน่าจะเดินเข้าไปส่องกระจกปุ๊บคลิปก็จบทันทีเลยนะเนี่ยอ๋อชี้แจงนะครับเราไม่ได้เหยียดคนดำหรือเหยียดคนผิวสีนะครับมันเป็นแค่มุกนะครับถ้าไม่พอใจขออภัยด้วยนะมีคนกดไลค์ 1K เฮ้ยคนกดไลค์1,000 คนเลยหรือว่าเนี่ยเป็นคนดังแล้วสิผู้ใช้ 1K กดไลค์ให้คุณฮะกูนึกว่ากดไลค์ 1,000 คนที่แท้กดไลค์คนเดียวแต่มึงชื่อ 1K มึงโกหกกูกูจะบล็อกมึงเมื่อคุณเล่นเกมแล้วเสียงเครื่องวัดรังสีดังแต่เสียงนั้นไม่ได้มาจากเกมฮ่าฮ่าฮ่า เสียงนั้นไม่ได้มาจากเกมเหรอเครื่องวัดรังสีในชีวิตจริงกูดังเหรอชิบกายแหละมันต้องมีอะไรผิดปกติแน่ๆไม่มึงตดเมื่อคุณเห็นรถ10 ล้อเรียกว่ารถบรรทุกเหรอไม่ไม่ใช่รถบรรทุกหรอกนะประตูไปต่างโลกใช่เลยใครอยากไปต่างโลกบอกเขาคนนี้ได้เลยเดี๋ยวเขาจัดให้อะโดยเฉพาะเด็กแว้นนะได้ไปต่างโลกบ่อยมากเลยแหละคุณคือฮีโร่ของพวกเราขอคารวะจากใจจริงเมื่อคุณมีมีมเจ๋งๆแต่คุณไม่ได้แบ่ง Easy Boy Easy Boy เลยส่งแมวไปไอ้ขอมีมเนี่ยไอ้มีมเจ๋งแหมขอมีมเน่เอามาโพสลงกลุ่มเน่ไอ้ใครมีมีมเจ๋งๆสามารถโพสลงในกลุ่มอะไรคือมีมได้เลยนะครับกลุ่มแท้ต้องมีผู้ติดตาม 250,000 คนขึ้นไปถ้าคุณเผลอไปเข้ากลุ่มอื่นผมจะไม่เห็นมีมทุกคนนะครับเพื่อนขอบคุณที่เก็บความลับกูนะเพื่อนมึงเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของกูเลยผมที่ลืมแล้วว่าความลับคืออะไรอ๋อเหรอยินดีกับนายด้วยนะเพื่อนนะกูเก็บความลับเก่งมากเลยแหละแล้วกูก็ลืมไปด้วยแล้วว่ามันคือความลับอะไรการหาคู่ไม่ใช่เรื่องง่าย ใช่ครับยิ่งวันเข้าพรรษาคนไปวัดเยอะๆแล้วถอดรองเท้ากันผมแทบหารองเท้าผมไม่เจอเลยมันเริ่มต้นแล้วสินะเทศกาลหารองเท้าใหม่ฟรี Lazada มาซื้อของที่ Lazada สิจ้า จะโดนเซตนะโอ้ไม่เดี๋ยวนี้เขาให้หมาโปรโมท Lazada กันได้หรือวะแต่ว่าเธอสวยเซ็กซี่เลยนะสวยนะกัน เธอมานั่งบนโต๊ะเรียนผมแต่เธอทิ้งรอยไว้ด้วย นั่นมันอีหยังวะเธอพกลูกชิ้น2 ลูกมากินในห้องด้วยเหรอวะไม่เพื่อนเธอเป็นราอูเมื่อลิงขโมยโทรศัพท์คุณไปสิ่งที่มาทำเข้าแอปหาคู่เซลฟี่สิครับพี่อยู่ต้นมะม่วงหน้าศาลาวัดกิ่งแก้วนะจ๊ะมาเจอพี่ได้นะจ๊ะพี่โสดนะจ๊ะจุ๊บจุ๊บเดี๋ยวนี้ลิงมาหาคู่ผ่านออนไลน์กันแล้วเหรอวะเนี่ยเมื่อแฟนคุณโทรมาฮัลโหลอยู่กับไอ้นวยอะตาเองถ้าตาเองไม่เชื่อลองฟังเสียงดูดิ
ว่าไงว่าไง
แล้วไปนึกว่าอยู่กับผู้หญิงคนอื่น ไม่ได้อยู่กับผู้หญิงจริงๆครับอยู่กับผู้ชาย
ชายนี่แหละตอกสดๆเสียบสดๆแน่นอน
นี่คือดาบไม้ที่สมบูรณ์แบบอ้าวเฮ้ยเป็นดาบที่ตรงมากๆเลยอ่ะมีติ่งสองติ่งออกมาให้เหมือนกับปอกดาบพร้อมจะฟาดฟันศัตรูแล้วใช่ครับตอนเด็กๆผมชอบเอากิ่งไม้ที่มันรูปทรงแบบนี้มาทำเป็นดาบเลยครับแต่ดาบเนี่ยมันสมบูรณ์แบบมากๆเลยอ่ะดูมันตรงสิโอ้ไม่นะแม่ค้าขายลูกชิ้นเขาไม่ได้เรียกกูว่าสุดหล่ออยู่คนเดียวเหรอ กูว่าแล้วมันต้องเป็นการตลาดแน่ๆแล้วกูก็หลงเชื่อมาตั้งนานแล้ว
แต่คุณบอกว่ามันเติมฟรีนี่นะผมเลยเอาถังที่บ้านมาเติมด้วยเลยผมผิดตรงไหนเนี่ยผมซื้อมาแล้วนะแฮมเบอร์เกอร์ชิ้นหนึ่งเนี่ยผมควรจะได้กดโค้กฟรีสิ
โค้กฟรีแค่แก้วเดียวครับถ้าจะเอามาเป็นถังแบบนี้ทำไมไม่ไปซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตเลยล่ะผมบอกกับแฟนว่าเขาไม่เคยพูดแบบนั้นเลยนะตัวเองแฟนของผม
นี่มึงดูนี่มึงดูในแชทเอาไว้มึงเห็นไหมมึงพิมพ์อะไรลงไปถ้ามึงพิมพ์ผ่านแชทส่งมาให้กูเท่ากับมึงพูดแบบนั้นไปแล้วกูจดจำมึงได้ทุกอย่าง
ใช่ครับมนุษย์เมียจะจดจำสิ่งที่เราพูดได้เสมอคนไทยที่อ่านข่าวนี้ผัดกระเพราอร่อยที่สุดในโลก แต่ไม่ใช่กับกะเพราหน่อไม้และกะเพราถั่วฝักยาวเน้นๆเขาจะใส่เข้าไปทำไมถ้าทดแทนเนื้อสัตว์ผมพอเข้าใจแต่นี่ล่อใส่ถั่วฝักยาวทุกเมนูกะเพราผมนี่รับไม่ไหวจริงๆครับสำหรับใครที่แยกไม่ออกว่าตัวไหนคือจระเข้น้ำจืดตัวไหนคือจระเข้น้ำเค็มจุดสังเกตง่ายๆครับจระเข้น้ำจืดคือตัวที่อยู่ข้างๆจระเข้น้ำเค็มครับแล้วมึงจะพูดทำไมสุดท้ายกูก็แยกไม่ออกอยู่ดีว่าอันไหนจระเข้น้ำจืดจระเข้น้ำเค็มสีหน้าของผมเมื่อคิดว่าจะเล่นโทรศัพท์ก่อนนอนสักหน่อยแต่รู้ตัวอีกทีก็ตี 3แล้ว
<laughs> ตี 3แล้วเหรอวะกูกำลังดูคนป่าสร้างบ้านเพลินๆตอนนี้ก็ตี 3แล้วงั้นก็ยันหว่างไปเลยดีกว่า
โนคุณติดกับดัก YouTube ไปเรียบร้อยมันจะมีคลิปอยู่2ประเภทที่คุณห้ามดูก่อนนอนเด็ดขาดนั่นก็คือคลิปบีบสิวแล้วก็คลิปคนป่าสร้างบ้านวิธีสัมภาษณ์ให้ได้งานทำไมเราควรจ้างคุณมาเป็นฝ่ายไอทีของเราล่ะเพราะผมแฮกเข้าระบบของคุณแล้วเรียกตัวของผมเองมาสัมภาษณ์กับคุณวันนี้ไงล่ะเฮ้ยนายเก่งดีนี่ว่าแล้วทำไมมีรายชื่อนายแค่รายชื่อเดียวที่มาสัมภาษณ์งานวันนี้สรุปนายได้แฮกเราจริงๆไหมใช่ผมแฮกคุณแถมเงินในบัญชีคุณด้วยเอ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้า